นิยายรักเรื่องหัวใจดวงนี้เพื่อเธอโดย Anutta ตอนที่ สามสิบห้า นนภัทรกอดจนแน่นเมื่อรู้ว่าเป็นแองเจล่าในห่อผ้าหนาๆนั่น เธอส่ายหน้าไปมาดิ้นรนหนีเพราะคิดว่าเขาคือนายวัฒนา ช แองจี้ ผมเอง เขากอดปลอบเธอมือหนาลูบไล้ผมนุ่มให้พ้นดวงหน้าซีดเซียว เธอเพ่งมองเขา มือบางแตะต้องใบหน้าของเขาแล้วจึงร้องไห้ออกมา นนท์ คุณมาทัน เธอร้องไห้สะอึกสะอื้น เขายิ้มรับกอดเธอแน่นจนได้กลิ่นเหล้า นี่คุณเมาเหรอแองจี้ เธอพยักหน้าหงึกๆเหมือนเด็กๆ คว้าเสื้อของเขามาเช็ดน้ำหูน้ำตาที่นองหน้า แล้วเขาก็ได้แต่ยิ้ม ช่วยซับน้ำตาเธออีกแรง โรจน์และพงษ์ส่ายหน้าพลางยิ้ม รู้สึกเหมือนเธอเป็นเด็กเล็กๆ เธอชี้หน้าเขา เข็นเขี้ยวถาม ไอ้วัฒนามันอยู่ไหน เขายิ้ม พยายามพยุงให้เธอลุกขึ้นแต่ชุดที่เธอสวมมันดูโป๊มากจริงๆ พงษ์พัฒน์จึงเปิดรถเอาเสื้อสูทของนนภัทรออกมาให้ เขารีบคลุมร่างของเธอแล้วพาขึ้นรถ ไม่ไม่ ฉันต้องไปเจอมันก่อน พูดอ้อแอแถมยังดิ้นรน เอาแต่ใจเหมือนเด็กเล็กๆ จนเขานึกขำ ที่นี่เขาปล่อยเมียให้นายวัฒนามาเปลี่ยนนิสัยหรือไง นี่ไงที่รักผมกำลังจะพาไป เธอชี้หน้าเขาทันที คุณมาช้า เขาถอนหายใจ เมื่อกี้บอกมาทัน ตอนนี้ว่าเขามาช้าอีกแล้ว ได้แต่ส่ายหน้าทั้งที่เธอแทบจะคอพับคออ่อน รถมาจอดตรงรถพยาบาล ที่นายวัฒนาอยู่บนรถ เธอเห็นมันพอดี ถลาเข้าไปตบตีมันจนทุกคนตกใจ ไอ้บ้า แกทำร้ายพ่อของฉัน นนภัทรรีบเข้าไปรวบตัวเธอ แกมันใจร้าย เธอต่อว่านายวัฒนาเหมือนเด็กๆ ทุกคนได้แต่แอบขำที่เห็นท่าทางแบบนั้น แม้ว่าจะโล่งใจที่เธอปลอดภัย แองจี้ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอ นายวัฒนาบอกเธอ เธอกรี๊ดเมื่อได้ยินประโยคนั้น สะบัดตัวจนหลุดแล้วตรงเข้าไปจิกหัวของนายวัฒนา โยกไปมาพลางเข็นเขี้ยว อย่ามาอ้างว่ารักฉัน แกมันใจร้าย เธอยังยื่นมือทั้งสองไขว่คว้าหวังจะเข้าไปทำร้ายนายวัฒนา แต่ทำไม่ได้เพราะนนภัทรที่กอดเอวของเธอเอาไว้ เป็นภาพที่เรียกเสียงหัวเราะของตำรวจทหารทั้งกองที่มาช่วยตามหาตัวเธอ นนภัทรสบถเบาๆ รีบยัดร่างบางลงในรถหรูของเขา รีบพาเธอไปตรวจเถอะครับ พงษ์พัฒน์บอกขณะที่โรจน์รีบทำหน้าที่คนขับ เธองอแงไปตลอดทางเหมือนเด็กๆขี้อ้อนขณะที่เขายังคงกอดเธอเอาไว้ ทั้งขู่ทั้งปลอบไม่ให้เธอดื้อ จนเธอค่อยๆอ่อนลง มือบางกอดรอบเอวของเขาสะอื้นนิดๆจนเขาได้แต่ถอนหายใจ โรจน์มองกระจกหลังแล้วยิ้มออกมาอย่างโล่งอก โรงพยาบาลอยู่ไม่ไกล เขาอุ้มเธอลงมาให้หมอเก็บหลักฐาน ทั้งขู่ทั้งปลอบกว่าจะยอมให้ตรวจดีๆ จนพบกับแอนโทนีที่มีอาการเจ็บไหล่เพราะถูกสวมกุญแจมือโดย ที่ถูกสวมกุญแจมือจนเกิดอาการเคล็ดขัดยอก ท่านกอดเขาด้วยแขนข้างเดียวขณะที่มองหาบุตรสาว และหวังว่าเธอจะไม่เป็นอะไรมาก เมาครับ ยังไม่ทันเป็นอะไร แอนโทนีพยักหน้าเมื่อรับทราบ นึกถึงหญิงสาวอีกคนที่ถูกข่มขืนคนนั้น ผู้หญิงอีกคนล่ะ นนภัสมองไปรอบๆ ไม่รู้อะไรจึงถามโรจน์ อยู่อีกโรงพยาบาลครับ สะบักสะบอมอยู่มาก บอกเพียงแค่นั้นเพราะรู้สึกสะเทือนใจจนไม่อยากเล่า นนภัสเองก็พอจะเดาออก ในที่สุดหมอก็ออกมาเรียกหาคนชื่อนนท์ เพราะแม่เจ้าประคุณดื้อกับหมอเสียเหลือเกินเวลาเมา นนภัสจึงต้องเข้ามาช่วยล็อกตัวภรรยาของเขาที่แสนดื้อดึง จนหมอสามารถเจาะเลือดเธอไปตรวจได้ กว่าจะหลับลงในคืนนั้น พยาบาลและหมอต่างก็เครียดและโปและปาดเหงื่อจนนนภัสต้องขอโทษ อาจเป็นเพราะเธอกลัวจนต้องขอย้อมใจจนเมาขนาดนี้ เขาอุ้มเธอขึ้นรถไปนอนที่โรงแรม ที่สามารถจอดรถหน้าห้องได้ แองเจล่ากอดเขาแน่นกว่าจะหลับลง เขาถอนหายใจรู้สึกเบาใจเช่นกันที่มีเธออยู่ในอ้อมกอดเช่นนี้ นายวัฒนานอนห้องขังคืนแรกเพราะตำรวจไม่ให้ประกันตัว โทษที่เขาทำมันมากมายระดับประเทศ เขาทั้งเป็นพ่อค้ายา เป็นอาชญากรลักพาตัวและฆ่าคน เมื่อหนีไม่ได้คุกก็รอเขาอยู่ คุกก็รอเขาอยู่แล้ว เขาทำใจเอาไว้แล้ว เพียงแต่เขาไม่คิดว่าเขาจะพลาดไปเพราะรักคนเพียงคนเดียว แองจี้เธอฉลาดมาก เขาพูดยิ้มยิ้มราวกับเยาะตัวเอง ตอนนี้ก็ยังได้กลิ่นหอมๆของเรือนร่างของเธอ เขาไม่มีวันได้เธอมาครอบครอง คง คงจะมีเพียงโทษประหารถึงจะสาสมสำหรับเขา แต่เขาก็ยังอยากพบเธอ แองจี้ หญิงในดวงใจที่เขาไม่เคยคิดว่าจะชอบจะหลงใหลใครได้เท่าเธอ รอยยิ้มที่แสนสดใส แต่เธอไม่เคยมองรอยยิ้มนั้น ไม่เคยมอบรอยยิ้มนั้นให้เขาเลยสักครั้ง มีเพียงแค่เขาคิดไปเองฝันไปเองแค่ฝ่ายเดียว ทำทุกทางให้ได้เธอมา แต่ก็ไม่สามารถจะครอบครองเธอได้ เขายังคงยิ้มนึกถึงความบ้าบิ่นที่เธอทำกับเขา จิกถึงเขาต่อหน้าตำรวจทหารพวกนั้น มันน่าแปลกที่เขาไม่โกรธเธอเลยสักนิด เขากลับเคืองนนภัส ไอ้ลูกหมานั่นมันยิงเขาทั้งที่เขาแบกแองเจล่าอยู่แท้ๆ ดีที่เธออยู่ในผ้านวม เธอจึงไม่บาดเจ็บ อย่างว่าเมียของมันผู้หญิงของมัน แองเจล่าก็รักมัน เหมือนกับโดนเสน่ห์ยาแฝด มาถึงตอนนี้แล้วเขาจะทำอะไรได้นอกจากรับกรรมที่ก่อเอาไว้ ใครจะคิดเจ้าพ่อยาเสพติดอย่างเขาจะจนมุมได้เพราะผู้หญิงเพียงคนเดียว เขายังคงยิ้มให้กับความรักโง่ๆของตนเอง แองเจล่ารู้สึกตัวตื่น หยีตากุมขมับปวดหัวแทบจะระเบิด เธออยู่ที่ไหน มีเพียงความอุ่นกับกลิ่นที่คุ้นเคย เธอสะดุ้งเมื่อนึกออกว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นบ้าง จนมือหนากระชับอ้อมกอดแน่นขึ้นรอบๆตัวเธอ กลิ่นของเขาที่เธอคุ้นเคย เธอครางเบาๆเพราะหนักหัวมาก ร่างกายก็ไม่มีเสื้อผ้าสวม ตื่นแล้วหรอ เมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคย เธอก็ครางหันไปซุกอกเขาแทน ปวดหัวจัง เธอบ่น เขาหัวเราะเบาๆ ลูบผมที่ระใบหน้าของเธอ กินไปเท่าไหร่ล่ะ เหล้าน่ะ น่าจะเกินครึ่งกลม เขาหัวเราะจูบหน้าผากเธอด้วยความเอ็นดูจนเธอต้องทุบอกเขา ก็ฉันกลัวว่าคุณจะมาไม่ทันนี่ เขาหัวเราะคิกคัก มีคนเรียกผมว่าพ่อด้วยล่ะ เขาล้อ เธอยิ้มพยักหน้าหงึกๆ เก่ง ที่สุด เขาก็ชม หอมแก้มนวลอีกฟอด ผมสั่งข้าวต้มให้นะแล้วค่อยกินยา เธอกอดเขาแน่น เดี๋ยวก่อน ขอกอดก่อนคิดถึง เขายิ้ม กอดเธอแน่นขึ้นจนเจ้าตัวประท้วง แน่นไป เขาหัวเราะซุกคางกับแก้มนวลเรียกเสียงหัวเราะพอจั๊กจี้ ที่เขาเอาตอหนวดมาคลึงผิวของเธอ จนเธอแดงไปหมด ก่อนที่เขาจะฝังจูบที่คอของเธอ แต่เธอยังปิดปากเขาไว้รู้ตัวว่ายังไม่ได้อาบน้ำ แล้วนายวัฒนาก็ฝากรอยเอาไว้ที่ตัวเธอจนรู้สึกขยะแขยง ฉันอยากอาบน้ำ เขายิ้มสบตาเธอที่หลบตาเขาอย่างรู้ทัน เขาลุกขึ้นอุ้มพาเธอไปวางที่อ่างอาบน้ำ เปิดน้ำอุ่นให้เธอ เธอกอดเข่ารอน้ำเต็มขณะที่เขาบอก เร็วๆนะ ผมสั่งเสื้อผ้ามาให้แล้ว ข้าวต้มกับยาก็คงจะมาในสิบห้านาที เธอพยักหน้าหงึกๆ เขานั่งยองๆมองเธอใกล้ๆ คนงี่เง่าเมื่อคืนไปไหนแล้ว ผมว่าจะเคลียร์กับยัยม้าพยศเมื่อคืนสักหน่อย จิกถึงนายวัฒนานั่นจนทำอะไรไม่ถูก เท่านั้นเองที่เขาพูด เธอก็เห่อแดงด้วยความอายไปทั้งตัว เขายิ้มยกมือขึ้นยีผมของเธออย่างกับเธอเป็นเด็กๆ พลางส่งเสียงหัวเราะเบาๆก่อนจะออกไป ทิ้งให้เธอคิดอะไรเงียบๆคนเดียว ถึงแม้ว่าตำรวจจะจับนายวัฒนาได้ แต่เธอยังอดรู้สึกบางอย่างไม่ได้ ความรู้สึกที่วาบลึกเข้ามาโดยไม่ตั้งใจ มือเรียวบางลูบไล้ตัวตัวเอง คราบความระยำที่ถูกกระทำออกจากตัวแต่ในใจก็ยังคิดถึงบางสิ่ง มันมีความกลัวอยู่ในหัวใจลึกๆของเธอ